วันนี้อันทีอันมันแย่จุดๆนะคะ จะพามาทำอะไรกัน คือวันนี้ก็เป็นวันที่สดใสของเกมซากุระเช่นเคย แต่ว่าเราจะให้มันไม่ธรรมดาได้ยังไงล่ะทุกคนคือแบบ เมืองเงียบสงบมากไม่อยากให้มันเงียบสงบเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทำกันดีกว่านะทุกคนแต่ว่า แต่ว่ามันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปแปลงโฉมก่อน ตึงตึงตึงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นะทุกคนเราก็แปลงร่างไปวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปเอาปืนนะคะ ที่แก๊งยากุซ่าแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าแก๊งยากุซ่ามันอยู่ไหนนะ คือแบบมีปีกแล้วสวยเลยทีนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องตามหาแก๊งยากุซ่ากันก่อน อืม เราไม่เห็นเลยนะ แก๊งยากุซ่า อยู่ไหนอะ เจอแล้ว ใช่ไหม อ๋อนี่ไงกัน เออวันนี้ก็มาหาเรื่องป่วนแก๊งยากุซ่าอีก ไปแล้วไปแล้ว เอาปืนเรียบร้อยนะทุกคนไม่กี้ใจตุ้มๆเลยอะ ตายแล้ว คน เราจะเข้าไปดีไหมอะ เราจะเข้าไปดีไหม แล้วอีกคนนึงล่ะ ถ้าเราเข้าไป คือปืนหายแล้วตอนนี้ โอ้ย คนมันไม่เกิดหรอ เอ้ย ปืน ตายแล้ว ปืน หาย และและอีกคนนั้นมันวิ่งทั่วบน มาแล้วมาแล้ว ปัญหาก็คือเราต้องฆ่าอีตัวนี้ก็ได้ก่อนนะ ไปเลย ไม่มีพลังด้วย ปืน ปืน ทุกคน ปืนหาย หาย หาย หายเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราขอออกจากเกมก่อนนะ หายไปไหนวะ อ่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะ คือแบบงงมาก เมื่อกี้เราเอาปืนทิ้งเหรอหรือ คือแบบ นักเรียนกับอาจารย์ก็วิ่งพอๆกันนั่นแหละ แค่เจ็ดโมงเอง เดี๋ยวจะเราให้มันนะทุกคน ไปก่อน ถ้าไม่งั้น อือฮะ เราก็ได้ปืนมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา จัดการมัน ตาย คือบอกเลยนะว่าปืนเนี่ยคือสวยน่ารักตะมุตะมิมากอะทุกคนดูดิ อุ๊ยรูปหัวใจด้วย เราจะไม่ทำร้ายคนแต่ตอนนี้ขอทำร้ายก่อน คือแก๊งยากุซ่ามึงเมื่อไหร่จะมากันสักที ส่วนอีนี่วิ่งเร็วชิปหายเลย ตายเรียบร้อยเดี๋ยวเรา จะไปเปิดประตู แล้วทุกคน คือแบบเราจำได้ว่าเรากดอะไรบางอย่างอะ แล้วแบบมันก็มาเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลองกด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 ดูนะ มาไหมอะ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามัน ออกอะไรมาก็ไม่รู้อะเย็ดเย็ดไปก่อนแล้วกัน เอ้ย เฮ้ยทุกคน มันมีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองจัดการมันดูนะ ไปเออ มันไม่ตายทุกคน เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราตาย เฮ้ยอันนี้ไม่ไหวนะ คือแบบมันบินได้มันบินได้ เย้ ยิงยิงจง เฮ้ย ทุกคน คือตอนนี้เราสถานการณ์อ่ะ มันไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องหนีก่อนเพราะว่าช่วยกันไม่ได้ ดูดิมันมาอันอันหมดเลยเนี่ยเฮ้ย พักก่อน เฮ้อ ทุกคนจากที่สถานการณ์เมื่อกี้เราไปกดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกรอบนะทุกคน คือเมื่อกี้ คืออะไร คือมีที่นอนมา โอ้ ไม่ก็ทุกคน ภารกิจนี้นะคะ ขอ ขอบคุณนะคะที่อยู่ที่ดูแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย